สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับวริวรรณชัยวัชรานนท์ค่ะ และก็ที่นี่ค่ะ Robinson สาขา Phitsanulok นะคะ และนี่คือรายการ Open Eyes Variety วันนี้นะคะ ฟ้าก็มาในแบบของแฟชั่นนะคะ ที่เรียกว่าแหมมีความทันสมัยนะคะ ชิลมากเลยวันนี้เพราะว่ามีสินค้ามีเสื้อผ้านะคะ มีแฟชั่น ทุกอย่างสิ่งที่นี่ Robinson มีครบเลยค่ะ และส่วนวันนี้นะคะที่พาคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะ เราจะพามาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นหน้าหนาว เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เข้าสู่ช่วงของ winter กันแล้วนะคะ เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูกันว่าตอนนี้นะคะ แฟชั่นไปถึงไหนกันแล้ว แล้วก็ช่วง winter เนี่ยที่นี่นะคะเขามีสินค้าอะไรหรือว่ามี Product อะไรมาอัปเดตกันบ้างนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ เราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากผู้จัดการ Robinson สาขา Phitsanulok ค่ะ คุณธนพัฒน์วงศ์ประเสริฐนะคะ ท่านก็รออยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาบ้างไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ คุณธนพัฒน์วงศ์ประเสริฐนะคะ อยู่ที่นี่แล้วค่ะ ที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าในช่วง winter นี้นะคะ จะมีอะไรมาอัปเดตกันบ้างที่ Robinson ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะ
ก็สบายดีครับนะฮะก็รู้สึกหน้าตาอาจจะสดใสผิดกับปกตินะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ อ๋อ
ลูกค้าเข้ามา
ค่ะ
ใช้บริการกันหนาแน่นมากครับคุณฟ้าครับ
อืมดีค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่เรียกว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะฟ้าก็เลยอยากจะทราบว่าในช่วงนี้เองเนี่ย
ใช่ครับ
Robinson นะคะมีอะไรมาอัปเดตกันบ้าง
ครับโดยช่วงหน้าหนาวนี้นะครับจะพิสูจน์ Robinson ได้เลยละครับว่าที่เราเคย PR ไปว่า Robinson เนี่ยเป็นผู้นำของแฟชั่นก็ไม่ผิดหวังนะครับที่มาเยี่ยมชม Robinson ในช่วงของ winter หรือว่าหน้าหนาวนี้ถ้าไปดูบรรยากาศในร้านของ
ค่ะ
Robinson เนี่ยเรียกได้ว่าอัปเดตแฟชั่นนะครับใหม่ๆล่าสุดเข้ามาเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะฮะของคุณสุภาพสตรีนะครับขอ่งคุณสุภาพบุรุษถ้าเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นนี่หน้าหนาวเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าพิสูจน์กันได้ในช่วงของหน้าหนาว
ค่ะ อืม ค่ะ ใช นี่ ก็พิสูจน์มาแล้วนะคะในหนึ่งแบรนด์นะ
ครับเห็นนะสวยมากเลยครับ
<laughs> ปรับลุคไปเลยค่ะรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับฮะ ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของแต่ละแบรนด์เสื้อผ้าที่มีที่ Robinson นะคะมีอะไรมาบ้าง
หากก็อย่างที่
เดต
เคย PR ไปหรือว่าเข้ามาในร้านแล้วก็จะทราบนะครับว่าถ้าเห็นธีมร้านของเราช่วง
ค่ะ
winter หรือว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราจะเน้นธีมสีในเรื่องของขาวเทาดำนะฮะ
อืมค่ะ
ในแต่ละแบรนด์ก็จะเน้นธีมสีในเรื่องสีขาวเทาดำแล้วก็อาจจะมีลูกเล่นนะครับตัดด้วยเครื่องประดับนะครับแว่นตาสีสดๆนะครับหรือว่าเครื่อง accessory เป็นสร้อยคอผ้าพันคอสีสดๆเข้ามาตัด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
แค่นี้ คุณก็จะเป็นผู้นำของแฟชั่นหรือว่าอัปเดตของแฟชั่นละ
In trend กันไปเลยเรียกว่าก็คือไป
ครับ
mix and match ได้เลยแต่ว่าจับธีมสีนี้ไว้นะแล้วก็หา
ใช่ ใช่
accessory แบบโดนๆหน่อยสีสดๆนิดนึง
ครับ ครับเข้ามาในร้านก็เมื่อกี้ที่ถามแล้วก็มีแบรนด์นะครับที่อยากจะแนะนำให้เข้าไปช็อปนะครับเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับแฟชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ
ค่ะ อืม ค่ะ
Only at ของ Robinson เองนะครับที่ทาง
ค่ะ
Robinson นำจัดมาขายเฉพาะที่ Robinson เลยนะครับ ของ FOF นะครับซึ่งแบรนด์ที่ใส่อยู่นี่เป็นแบรนด์ของ
อา ที่ใส่อยู่ <laughs> สวยค่ะแฟชั่นอืม
FOF นะครับสวยมากบอกกับคุณฟ้ามากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็แบรนด์ FOF นี่จะเป็นเหมาะสำหรับ หญิงที่แบบอัปเดตไลฟ์สไตล์อยู่สม่ำเสมอ
อืมอืม
นะครับสามารถที่หยิบ ชิ้นบนหรือชิ้นล่างนี่เข้ามาเป็น Mix and Match กันได้นะครับกับหลายๆสีไม่จำเป็นว่าจะต้องไปใส่ที่เป็นชุดเดียวกันเซตเดียวกันเสื้ออาจจะไป
ค่ะ อืม
Mix and Match กับกางเกงขาสั้นอีกคอลเลกชันอื่นอีกก็ได้นะครับในช่วงของหน้าหนาวนี้แล้วก็จะ
อืม สนุกค่ะ ค่ะ
ทำให้ดูแล้วแบบไลฟ์สไตล์นี่มัน active อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็นอกจากแบรนด์ของ FOF แล้วยังมี Ohio นะครับ
Ohio
Hermes นะครับ Hermes นี่เป็นสินค้านำเข้าจากออสเตรเลียเลยนะครับ
อ้อ ค่ะ
แล้วก็เป็น Hermes นี่เป็นชื่อของดีไซเนอร์นะใช้ชื่อของดีไซเนอร์จาก ของแบรนด์ Hermes เนี่ยมาใช้เป็นชื่อแบรนด์เลยนะครับ
อืมค่ะ
ก็นอกจากของแบรนด์ของที่เรามีจำหน่ายเฉพาะ Robinson แล้วนะครับ อยากให้แนะนำเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของ เสื้อผ้าสตรีของ SP
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่ Robinson สาขา Phitsanulok นี้เรานอกจากที่จะมี SP แล้วเรายังมี EDC by SP ด้วย นะครับหรือว่าจะเป็นแบรนด์ของ
อืม
Body Glove สีสดๆเอาไว้เป็นสีตัดได้นะครับเสื้อแจ็คเก็ตสวยๆนะครับหรือว่าเลกกิ้งที่ใส่กับหน้าในช่วงของหน้าหนาวนี้นะครับ
ค่ะ อืม อื ม in trend น่าดู
นะจะดูแล้วจะมีเป็นแฟชั่นมากนะครับแล้วก็ในแผนกนั้นก็ยังมี
ค่ะ
G2000 นะครับก็ลองเข้าไปชมนะครับเพราะว่าเรียกได้ว่ามีทั้งแจ็คเก็ตนะฮะเป็นในแนวของแจ็คเก็ตที่เป็น
อ๋อ ค่ะ
ผ้านวมผ้าลูกฟูก
ผ้าลูกฟูก
นะครับหรือว่าจะเป็นแบบคอเต่าอะไรลักษณะนี้นะครับมีหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับนี่เราพูดเฉพาะในกลุ่มของเสื้อผ้าสตรีก่อน
อ๋อค่ะ โอ้โฮเฉพาะแค่นี้นะคะก็เยอะเยอะมากๆแล้วค่ะเรียกว่าแหมแต่งกันมันเลย
ครับ
mix and match ได้เลยนะคะ
ใช่
แล้วอย่างถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะมีไอเดียล่ะคะในการที่จะมา
ค่ะ
mix and match หรือว่า winter นี้เนี่ยเราจะแต่งตัวสไตล์ไหนดีเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นแฟชั่นโชว์หรือเป็นอะไรให้เราแบบเกิดไอเดียได้ไหมคะ
ค่ะ ก็ช็อตแรกเลยอย่างที่บอกกับคุณฟ้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าถ้าเข้ามาใน
อืม ค่ะ
Robinson แล้วเนี่ย แทบได้ว่าเอา 60% เนี่ยยังไม่ต้องมีใครแนะนำเลยว่าจะแต่งตัวอย่างไรแค่มองไปที่ display ของเรา
อืม ค่ะ
คุณสามารถที่จะยึด display เนี่ยเป็น guideline ในการแต่งตัวได้เลยนะครับแล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะครับในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยนะครับเราจะมีกิจกรรมใหญ่ๆ2กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ
อ๋อ อืม ค่ะ
winter นะครับในวันที่ 3ที่4นะครับธันวาคมเรามีแฟชั่นโชว์นะครับครั้งใหญ่เลยนะครับเขาเรียกงานของThe
อืม ค่ะ โอ้
Best for Men
แสดงว่าเป็นแฟชั่นโชว์สำหรับคุณผู้ชายคุณสุภาพบุรุษ
นะครับ คุณผู้ชายคุณสุภาพบุรุษก็เรียกได้ว่ามาอัปเดตนะครับเรื่องของ
อืม ค่ะ
winter ของคุณสุภาพบุรุษกันก่อนเลยนะครับว่า
อืม
จะแต่งตัวจะ mix and match ชุดไหนเซตไหนเรามี ดารานะครับเอาวันที่3กับวันที่4นะครับก็จะมีซีศิวัฒน์นะครับนะดาราซีศิวัฒน์รวมกับนายแบบนางแบบอีก20กว่าชีวิต
ค่ะ อ๋อ อืม มาเดินแบบว่าเป็นแคทวอล์กคือ
<laughs> ใช
Phitsanulok เนี่ยคือ
ใช่
จะแบบว่าร้อนร้อนนี่คือ hot ด้วยนายแบบนางแบบแต่ว่าส่ไตล์ของการแต่งกายแล้วเนี่ยก็คือในสไตล์
ใช
winter แล้วก็สำหรับคุณสุภาพบุรุษในแต่ละลุคใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับในแต่ละลุคก็คือวันแรกเลยเนี่ยเรามี2วันนะครับ3
อืม
4
ค่ะ
วันแรกเรามาดูว่าถ้าเกิด winter ของในแนวของ business ถ้าจะสวมใส่ไปทำงานนะครับ
ค่ะ อ๋อ
business ควรจะใส่แบบไหนมีเสื้อสูทเสื้อแจ็คเก็ตเหมาะกับ
อืม
Mix and Match กับกางเกงแบบไหนนะครับหรือว่าอาจจะ
ค่ะ
mix ไปด้วยผ้าพันคอเท่ๆใส่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือวันแรกวันที่ 2นะครับของงาน
อืม ค่ะ
Best for Men ก็จะเป็นในแนวของ Casual Wear อันนี้เป็นเรื่องของคุณสุภาพบุรุษอย่าลืมนะครับวันที่3ที่4
ค่ะ 3-4 ธันวาคมนี้นะคะก็มาดูแล้วก็มีไอเดียในการ
ครับ ค่ะครับ
mix and match แล้วทำให้เราเหมือนกลับไปดูว่าเออรู้สึกหน้าหนาวนี้จะมีสีสันในชีวิตแล้วก็มีอะไรได้คิดแล้วก็มีไอเดียกับการแต่งกายมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับผู้หญิงล่ะคะไม่มีบ้างเหรอคะ
ไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับผู้หญิงครับ
<chuckles>
ถัดไปอีกวันถึงวันที่10 ธันวา
ค่ะ อื ม
เราก็มีงานแบบ winter นะครับเป็น winter ของคุณสุภาพสตรีเลยเครือของ
อืม อืม
LME นะครับเช่นแบรนด์ของ
ค่ะ
ESP Espada EP มาจัดงานมินิแฟชั่นโชว์
อ๋อ ค่ะ
ที่บริเวณแกรนด์ฮอลล์ชั้น1นะ Robinson Phitsanulok ก็มาอัปเดตเทรนด์นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเกี่ยวกับแบรนด์ของในเครือของ LME หรือว่า ESP Espada เรื่องของ winter นี่แล้วรับรองได้เขาก็นำแฟชั่นอยู่แล้วอัปเดตไลฟ์สไตล์สวยๆอยู่แล้วว่า
อื ม อืม ค่ะ
นางแบบนายแบบจะใส่
อืม
ชุด winter หรือว่าเสื้อชุดหน้าหนาวของเราเนี่ยนะฮะจะ
ค่ะ
mix and match กันอย่างไรวันที่10 นะวันที่10 ธันวาคม
อืมอย่างงี้ เราจะต้องมาเกาะขอบหน้าเวทีค่ะเพราะว่าเราจะได้แบบมีสไตล์
ครับ
ก็จะมีสไตล์ในการแต่งกายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีไอเดียมากๆเลยนะคะ
<chuckles> ครับใช่ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะคะ เราก็จะขออนุญาตค่ะมา mix and match เสื้อผ้าในแบรนด์ของ
ครับ
FOF
ได้เลยครับแนะนำเลยนะครับเห็นไหมใส่แล้ว
ค่ะ
สวยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ จะขออนุญาตมาอัปเดตเทรนด์ที่นี่บ่อยๆเลยนะคะ
ครับตามสบายแล้วก็เดี๋ยวนิดนึงเข้าไปแล้วน้องๆของเราเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เหมือนกูรูเป็น
ใช่แนะนำเรื่องของการแต่งตัวได้เลยเป็น
costume
costume ให้ในตัวเลยนะครับเรียกว่า
ค่ะ
Stylist Consultant
นี่
นะฮะให้กับคุณทุกแบรนด์เลย
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะไปพบกับการ Mix and Match เสื้อผ้ากับแบรนด์ FOF ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับ
As you lie awake at night and you can't make up your mind, you're still looking for the proof, but deep down you know the truth. To be his second best is not enough. So put your doubts to rest, baby, don't you be depressed. Throw your back out.